มาเป็นยังไงบ้างแบงค์เราอยากจะพูดอะไรบ้าง
ในส่วนของแบงก์ก่อนเนาะ
ก็อย่างที่ว่านะครับหลายๆคนก็คงจะรอแบงค์เนี่ยออกมาชี้แจง ประเด็นตรงนี้อยู่แล้วนะครับใช่แบงค์ก็วันนี้ก็ ดีใจนะครับที่ทุกๆคนเฝ้ารอคอย
อืม
รอแบงค์ออกมาพูด ครับผม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเราเองเพราะว่ามันมีเสียงแตกทั้งสองฝ่าย
มันมีทั้งด้านบวก
เออแต่
ด้านบวกและ
และด้านลบ
ตัวแบงค์ได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
ด้านลบเข้ามาถึงเรา
คืออย่าง ตอนแรกเลยที่เกิดเรื่องพี่ๆสื่อมวลชนก็แบบติดต่อมานะครับอยากให้แบงค์ชี้แจงในไลฟ์อะไรเงี้ยแต่ว่าแบงค์ไม่ได้ตอบอะไรเลยเพราะว่าแบงค์รู้สึกว่า
เออ อืม
ไม่อยากให้เกิดการตีความหรือเป็นดราม่าที่มันแบบบานปลายคือแบงค์ต้องการที่จะ ขอตอบทีเดียวเลยให้ทุกคนเข้าใจตรงกันเพราะว่า จริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆเนี่ยในมุมของแบงค์มันไม่น่าเป็นประเด็นทางสังคมที่มันจะใหญ่โตขนาดนี้ หรือเกิดการแตกแยกในสังคมนะครับเพราะว่าปัญหาจริงๆเนี่ยมันคือในเรื่องของการทำงานนะครับในการสื่อสารหรือการจัดการกับความรู้สึกในการทำงาน
อืม
โดยที่มันสามารถ หารือครับปรึกษาหาทางออกร่วมกันได้โดยที่มันไม่ต้องผ่านโซเชียล
อืมซึ่งที่ผ่านมามีการพูดคุยกันไหมคะระหว่างตัวแบงค์กับทางน้องดำดงเอง
ครับ คือวันนี้แบงค์ขอบอกก่อนเลยนะแบงค์จะขอชี้แจง
อืม
อ่ะในตัว
ประเด็นต่างๆในมุมของแบงค์
เออใช่
อือฮึ
อธิบายทุกอย่างในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริง
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ขอพี่ๆทุกคนนะครับไม่พาดพิงหรือถามในเชิงโจมตีใครกัน
เออ เนี่ย
อ่ะอันนั้นแบงค์อยากพูดอะไร
ไม่งั้นแบงค์เป็นข้อที่เราอยากจะอธิบาย
เออ
ครับ
อ่ะขอพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องข้อแรกคือ
ครับผม
คนในวงไม่ได้มีการคุยกันมันอะไรยังไงมันมีปัญหากันจริงไหม
ข้อจริงหรือไม่
อย่างประเด็นนี้นะครับ
ข้อแรก
อ่า
เออ
ประเด็นแรกเลยละกันที่ว่า ตัวแบงค์นะครับไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัด
อืม
จนต้องลาออก
อืม
ครับเรื่องการลาออกของนุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันกระทันหัน
อืม
มากๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีสัญญาณเตือนมาก่อนนะครับในรูปแบบของการตัดสินใจเนี่ยก็คือทุกคนรู้พร้อมกันหมดเลยทางโซเชียล
ครับ
นะครับแล้วโดยที่เรายังไม่ได้มานั่งคุยกันเลยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันมีสาเหตุอะไรสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรนะครับ ทั้งคุณแม่แบงค์แล้วก็ทุกคนในทีมงานทุกคนก็ งงกันหมดว่าเอ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
อืม
ครับและประเด็นต่อมาคือ แบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีและก็หลังเวที
หรือวี
ยิ่งประเด็นเนี้ยยิ่งด้านหน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึกอย่างเช่นแบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือเอาความเหนื่อยเนี่ย มารวมกับการทำงานอยู่แล้ว
อืม
ผลงานด้านหน้าเวทีมันสำคัญที่สุด แฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุดส่วนด้านหลังเวทีเนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะของความตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานของแต่ละวันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองนะครับและยิ่งตอนนี้หลังเวทีมันเปลี่ยนไปคือพอทุกคนออกไปแสดงเข้ามาหลังเวที ก็จะอยู่กับที่ตัวเองแล้วก็ไลฟ์ ไลฟ์ TikTok คุยกับแฟนคลับ มันเลยทำให้การพูดคุยกันหลังเวทีอ่ะมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากๆครับ
ครับแบงค์พี่ขออนุญาตถามนิดนึงก่อนหน้าเนี่ยมันเคยมีปัญหาไม่เข้าใจกันหรืออะไรมาก่อนหน้านี้ไหมมันก็เลยเป็นการที่แบบ
แบบนี้มา ลักษณะนี้
ต่างคนต่างไม่ได้พูดคุยกันหรือเปล่า
เราอะร่วมงานกันมา8ปีนุ่นอยู่คณะแบงค์มา8ปี
อืม
แล้วเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนนะครับแบบเพื่อนอะเป็นชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่อง
อืม
เรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องอะไรเราปรึกษากันตลอดหาทางออกกันตลอด
อืม
ก็อยู่กันมาได้จนถึง8ปี
อืม
จริงๆครับมันจริงๆมันไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะแบบว่าคุยกันไม่ได้และคุยกันไม่รู้เรื่องครับทุกเรื่องมันปรึกษาและมันก็หาทางออกได้หมด
จนมันมาปีนี้แหละใช่ไหมที่ทุกอย่างมันดู
ใช่
เปลี่ยนไปแปลกไป
ก็เพิ่งมาถึงตอนนี้ครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามจริงพอมันเกิดเหตุการณ์นี้แบงค์กลับไปดูไหมว่ามันเกิดจากเพราะอะไรทั้งที่ร่วมงานกันมาตั้ง8 ปี
คือ มันก็จะมี อย่างประเด็นเรื่องด้อมคู่จิ้น
อืม
เออ
อ่ะดองคู่จีนที่
นะครับ คือแบงค์กับนุ่นก็คุยกันเมื่อวันที่26นะที่ผ่านมา
เมษาที่ผ่าน
คุยกันว่า เนี่ยรู้นะว่ามีด้อมจิ้นแบงค์นุ่นคือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แบงค์แสดงกับใครเนี่ยก็จะมี
จิน
ด้อมจิ้นมาตลอดอยู่แล้ว เราไม่ได้ห้ามครับในการที่มีด้อมจิ้นเนี่ยคือหมายความว่าแฟนคลับเขารักเขาชื่นชอบเราและในการทำด้อมจิ้นทำให้คนมาติดตามมากขึ้นด้วย นะครับเราไม่ได้ห้ามแต่ว่าวันนั้นน่ะบังเอิญว่า ในไลฟ์ของเพจแบงค์สอนเนี่ยที่แบงค์กำลังแสดงอยู่กับน้องปอยเนี่ยมีแฟนคลับท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์มันเป็นการเปรียบเทียบ นะครับ แฟนคลับของน้องปอยก็เข้ามาบอกว่าให้เกียรติศิลปินนิดนึงนะคะอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็โอ้โห
โจมตีกัน
โจมตีกันแบบว่า
ก็คือต่างฝ่ายต่าง
ใช่แล้วคนที่เขาดูลิเกอยู่ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรน่ะเขาจะรู้สึกยังไง
อืม
แม่ก็เลยแบบมองว่าที่ตรงเนี้ยมันถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาที่มันจะแก้ลำบากนะก็เลยจะคุยกับนุ่นว่า คือแบงค์อยากให้นุ่นน่ะสื่อสารกับแฟนคลับความตั้งใจของเราอะเพราะว่าในเรื่องประเด็นแฟนคลับตรงเนี้ยเราจะให้เกียรติศิลปินให้คุณน่ะไปสื่อสารกับแฟนคลับของคุณเอง เพราะแบงค์เชื่อว่าคนที่สร้างด้อมจิ้นแบงค์นุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับของนุ่นแฟนคลับของดำดง
อืม
ทำไมเขาถึงสร้างด้อมเพราะว่าเขารักและเขาชื่นชอบ
ครับ
แบงค์ก็เลยให้เกียรตินุ่นอยากให้นุ่นน่ะไปสื่อสารเขาหน่อยสื่อสารเราอาจจะไม่รู้หรอก ใครเป็นคนทำแต่อย่างน้อยเนี่ย
อืม ก็บอก
เดี๋ยวนี้ใช่คุณไปแจ้งในด้อมคุณก็ได้หรือว่าขึ้นไลน์นิดนึงก็ได้แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเขาก็รับรู้แล้วยิ่งศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบมาแจ้งด้วยตัวเอง เขาต้องยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
แต่แบงค์คุยกับนุ่นด้วยดีคือทำความเข้าใจบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ต่อว่าเลยนะครับ
อ๋อ
เราคุยกันแบบเพื่อนเลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้
ก็
แล้ว
เป็นแบบนี้
น้อง
พอแจ้งนุ่นไปแล้วเรา feedback กลับมาคือยังไงบ้างครับเขาไปแจ้งแฟนคลับไหม
ก็ยังไม่ได้สรุป
อืม
ยังไม่ได้ข้อสรุป
อืม
กันเลยว่าจะยังไงนุ่นจะไปสื่อสารกับแฟนคลับไหมหรือเราจะต้อง
อืม ครับ
ทำยังไง
อืม
ก็พอมาวันที่ 27 ก็ไม่เจอแล้ว
เออ
อืม
นุ่นก็ไม่ได้มาแสดงแล้วครับ
อืมจริงๆพอตอนวันที่27ที่เขาไม่มาเขาได้แจ้งเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาถึงไม่
ก็เลยยังไม่ได้ วันที่ 27 นะครับ นุ่นส่งข้อความมา หาพี่นุ่นพี่คนรับงานของคณะครับ
ค่ะ
แชทมา
ว่า
ส่งมาก็ วันนี้หนูลาป่วย
อืม
ลาป่วยแล้วก็ อะไร ถอยออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใช่
ขอหน่อยครับ ในไลน์ใช่ไหมครับก็คือว่าพูดขอถอยแต่ยังไม่ได้บอกว่า
อันนี้ในไลน์
ไม่
แจ้ง
ในแชทครับส่งแชทมา
เอาในแชทอ๋อ
ส่งข้อความมายาวมากเลยอะไรเงี้ย
อ่ะ
ก็เนี่ยครับส่งมา ซึ่งพอพี่เฮนรู้เนี่ยพี่น้ำเพชรครับ ก็รีบไลน์ไปหาเลย แต่ว่านุ่นไม่ได้เปิดอ่านอะไร
ครับ
ครับมันแล้วก็ แจ้งผ่านทางพี่นุ่นอย่างเดียวในวันที่ 27 ครับ
แต่กับเรายังไม่มีข้อความใดๆที่จะติดต่อ
ยังไม่มีครับ ยังไม่มีเลย
ก็คือตั้งแต่วันที่27จนถึงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลย
ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
แม่แปลกใจไหมทั้งที่เราก่อนหน้านี้เราค่อนข้างสนิทคุยกันได้ทุกเรื่องเลยแต่ทำไมเขาเลือกที่จะแบบไม่คุย
แปลกใจมากครับแปลกใจมาก
อืม
เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ้ย มันสาเหตุที่แท้จริงอ่ะ มันคืออะไร เพราะว่า เราเป็นเพื่อนกันอ่ะ เราเคยคุยกันได้ทุกเรื่อง และเคยปรึกษาเรื่องเล็กเรื่องน้อย เราเคยแบบ เฮฮาอะไรด้วยกันน่ะครับ ใช่แล้วอยู่ดี
อย่างกรณีของการเข้าใกล้แล้วมันจะเกิดเป็นดราม่าขึ้นมาจะมีกระแสแบบใครเข้าใกล้นุ่นก็จะถูกด่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังไงบ้าง
ๆอ่า อันนี้หลาย ๆ คนก็เห็นครับ ช่วงแรก ๆ ก็คือ ช่วงที่นุ่นมีกระแสครับ เข้าใจครับว่าแฟนคลับทุกคนรักและก็หวง
อืม
และก็ห่วงนุ่น หลาย ๆ คนที่เข้ามาใกล้หลังเวทีนะครับ
อืม
เข้ามาในไลฟ์อะไรเงี้ย ก็โดนดราม่าหมดเลย
อืม
ทุกคน
เห็น
ก็เลยต้องระวังตัว ก็ต้องปรับตัว
ทำให้มีการเฟดตัวออกจากนุ่นด้วยไหมอะไร
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันครับ ทุกคนก็ต้องระวังตัวครับ
อ๋อ
คือเราไม่ได้คิดอะไร เราก็มาไลฟ์กันสนุกสนุกอะครับ แต่บางคนก็ มาเกาะอ๋อมาเกาะกระแสเหรอ
อ่า
ทำไม หรือแม้แต่การแสดงหน้าเวทีที่เรามีการตีหัว
อืม
แบงค์เองก็ยังโดนเลย
เออ
อ๋อ
ทำไมตีแรงจัง
ที่แบบว่าทำรุนแรงไป
อ่ะ เราก็ต้องปรับกันไป
อืม
เสียใจไหม8 ปีที่เราก็ต้องเสียเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ไปแบบ
มันเสียใจมากครับ มันเสียใจมากการที่เสียเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนร่วมงานนะครับ ใช่
ครับ
นุ่นเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถ มีความสามารถในการทำงานอะไรเงี้ย แต่ก็พอถึงตอนนี้มันก็ ยังงงอยู่ มันก็ยังมีคำถามในใจอยู่ว่า เรื่องอะไร
ครับ
ผิดอะไร
ทำไม
อืม
แบบ
แบงค์คิดว่าชื่อเสียงมีผลทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไหมคะ
ถึง
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวที่แบงก์ก็ได้ออกมาตอบแทนน้องแล้วว่าเรื่องที่น้องไม่ไปงานสายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่าง
ไม่กลับมาทำงานเนี่ยมันมีส่งผลกับเรื่องนี้ด้วยไหม
มันมีประเด็นที่ว่าแบงค์ไม่ดูแล
อืม
ความรู้สึกของนุ่นอะไรเงี้ยคือจะถามว่าดูแลเนี่ยแบงค์ต้องถามว่า
เออ
ต้องดูแลเรื่องอะไรบ้าง
อืม
หนึ่ง อย่างล่าสุดที่มีประเด็นดราม่า
ครับ
ที่นุ่นเจอดราม่าตอบคำถามแฟนคลับ
เออ
แบงค์ก็ให้เข้าไปให้คำปรึกษาในฐานะของผู้ที่มีประสบการณ์มาบ้าง
อืม
สองการดูแลเรื่องภาพลักษณ์เวลาที่นุ่นไม่ได้มาทำการแสดง ทางคณะเราก็ปกป้องและก็รับมือกับความคาดหวังของคณะเจ้าภาพ
อืม อืม
เนี่ยคือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดครับ
อืม
ไม่งั้นพี่ถามจริงๆพอหลายคนบอกว่าพอน้องมีชื่อเสียงน้องมีงานเยอะน้องก็เลยไม่มีเวลามาให้คณะตรงนี้ไม่มีส่วนไหมหรือว่ายังไง
อย่างที่บอกครับคนเราอ่ะมีโอกาสเข้ามาและแบงก์ก็เชื่อว่าทุกๆคนน่ะ ก็อยากมีรายได้เพิ่ม ทางเนี้ยแบงก์กับพี่เฮนเราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสอยู่แล้วในการที่มีงานเข้ามาแบงก์บอกแล้วว่ารับงานนอกได้แต่ขออย่างเดียว
ให้เสียงาน
อย่ากระทบกับงานลิเก บอกกับทุกๆคนเลยครับเพราะว่าหลังจากที่มีกระแส
อืม
fever เนี่ยหลายๆคนในคณะเนี่ยคือดังมากๆมีงานนอกติดต่อเข้ามาก็ อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันครับรับงานนอกได้ขออย่างเดียวงานหลักงานลิเกเราอย่าให้กระทบ
แบงค์รู้สึกไงบ้างกับก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรตัวแบงค์เองก็ออกมาปกป้องเขาทุกๆ
แบงค์ มาปกป้องตอบ
ครับ
ครั้งที่มีดราม่าแต่กลับถูกตอบแทนด้วย
เออ
ถามว่าแบงค์รู้สึกอะไรครับแบงค์ก็ทำหน้าที่ของหัวหน้านะครับผู้นำทีมงานศรรามน้ำเพชรอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือชื่อศรรามน้ำเพชรอ่ะกว่าเราจะ มาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็20 ปีนะครับมันไม่ได้สร้างขึ้นได้แค่แบบวันสองวันมันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยมันคือหน้าที่ครับมันคือหน้าที่ที่เราจะต้องมาปกป้องลูกน้องในทีมงานนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสตีกลับมาก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราทำไปเพื่ออะไรและเราทำเพื่อใคร ครับผม
แบงค์พี่ขออนุญาตถามว่าวางตัวน้องเองได้มีการไป เข้าไปพบคุณแม่เราแล้ว
ครับ
เออกลับลาคุณแม่ดวงแก้ว
ก็มีการ คุณแม่เราได้เล่าอะไรให้ฟังบ้าง
ก็ถามคุณแม่อยู่นะครับว่าคุยอะไรบ้างเงี้ย
อืม
อืม
ก็นุ่นก็เข้ามาขอโทษ ครับขอโทษแบบถ้าทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ยแต่แม่แบงก์ก็ ถามกลับไปว่า
เป็นเพราะอะไร
ทำไมไม่เข้ามาคุยกับป้าก่อน
อืม
ทำไมถึงเลือกที่จะ ไลฟ์ก่อน
โซเชียล
เพราะว่าวันนั้นที่นุ่นไลฟ์วันที่1ที่นุ่นแจ้งนะครับทุกคนรู้พร้อมกัน พอไลฟ์เสร็จ นุ่นก็ โทรมาหาแม่แบงค์ หลังจากไลฟ์แล้ว ผมบอกว่าป้าหนูขอหยุดนะหนูไม่ได้มาเล่นแล้ว วันที่1นะครับ ใช่แล้วก็
หลังจากที่ไลฟ์สด
ใช่ครับแล้วก็ เมื่อวันที่4นะครับก็เข้ามากราบลาอย่างเป็นทางการครับ
เข้ามา
อย่างตัวแบงค์เองยังคงรอไหมคะตัวแบงค์เองอยากให้เขามาพูดกับแบงค์บ้าง
คุยกัน
เออมี
ไหม
เออคุยกับเรา
การเคลียร์กันไหมอยากอะไรไหม
ก็อยากรู้นะครับอยากรู้ว่า คือเหตุผลนะตอนนี้ที่นุ่นตัดสินใจลาออกเนี่ย เอ้ยมันคือเหตุผลอะไร
อืม
เพราะว่าอย่างที่ ถ้ามันเป็นเหตุผลจากที่นุ่นไลฟ์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรา
เป็นไปไหม
หาทางออกร่วมกันได้นะ
สามารถพูดคุยกันได้อืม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 
อืมอืมอืม
เพื่อนกันมา8 ปี
อืม
นุ่นก็ต้องรู้จักแบงค์
แบงค์
แบงค์ก็รู้จักนุ่นดีครับผม
หลังจากนี้การแสดงเรื่องของสาวซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ย
เออหนูแบงค์วางไว้ยังไงบ้าง
ที่แบบเจ้าภาพเขาจ้างเราจะยังไงดีคะ
เออ
เหตุการณ์แบบนี้ครับเราอะเจอกัน
มา
มาบอก
มาบ่อยแล้วนะครับมันก็ เป็นในเรื่องของ การจัดการการวางแผนนะครับศิลปินเราอะมีเยอะอยู่แล้วทุกคนนะครับเราก็สร้างขึ้นมาให้โอกาสเขาแต่ละคนก็ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรเงี้ยซึ่ง ตอนนี้เราก็กำ
หาดำดง
ลังตัดสินใจอยู่นะครับก็ต้องปรึกษากับพี่น้ำเพชรกับคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเจ้าภาพอยากจะชมอ่ะ เราจะให้ใครมารับบทนี้ดี
ยังไง
อ๋อ
อืม
ก็ตามความเหมาะสมครับ
แต่ตอนนี้เจ้าภาพไม่ที่มาจำไว้ที่จ้างงานไว้ที่มีเราสองคนทั้งคู่ยังไม่มีใครขอเงินมาจำคืนใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีผลกระทบต่อเรื่อง
อืม
การแสดงอืม
ตารางงานแสดงเลยครับความเชื่อใจของเจ้าภาพกับทีมงานของเราแล้วก็ผลงานด้านหน้าเวทีของเราอ่ะยังเชื่อมั่นกัน
อืม
100% ครับไม่ได้กระทบอะไร
ในวงแบงค์คิดว่าใครจะขึ้นมาเป็นดำดงคนต่อไป
จริงๆแล้ว แพงเชื่อว่า เป็นได้หมดทุกคนแต่อยู่ที่ว่าใครจะ
อืม
รับโอกาสตรงนี้ ทำออกมาได้ดีที่สุดนะครับ
ครับ
แสดงว่าหลังจากนี้
ใช่
ดำดงอาจจะเป็นแบบ
แบงค์ไหมคะอาจจะเป็นแบงค์
ยังไงก็ ยังไงก็ต้องมีดำ
แบงค์อาจจะเป็นหลายๆคนในวงผลัดเปลี่ยนกันมา
ไหมเป็นแบงค์อาจจะเป็นแบงค์
พรุ่งนี้ศรรามจะเป็นทุกอย่าง
รับหน้าที่หรือเปล่า
ตัวอย่างเลย
เลยไม่ได้นะ
เพราะว่าในวงต้องมีแบงค์อยู่ในนั้น
ใช่ยังไงขอเป็นพระเอกแล้วกันนะครับ
เออ เออหรือว่าอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันมา
อันนี้ก็น่าสนใจครับ
อืม
เออ
ก็ลองแบบผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับเพราะว่า เราภาพรวมของเราคือผลงานด้านหน้าภาพรวมอะครับออกมาให้แบบให้คืนนั้นมันดีที่สุดออกมา perfect ที่สุดครับ
ในวงแอบกลัวการเปรียบเทียบไหมครับแบงค์คนอาจจะมองว่าแบบดำดง
การเปรียบเทียบมันมีอยู่แล้วครับ
อืม
ห้ามได้ <laughs> มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วมันคือการเปรียบเทียบแต่ว่า
ทำไม่ได้
อย่าเปรียบเทียบเลยเราให้กำลังใจกันดีกว่าเนอะทุกคนต้องการกำลังใจไม่ต้องการการเปรียบเทียบเพราะเราเห็นแล้วตัวอย่างการเปรียบเทียบอ่ะมันสร้างความแตกแยกมันสร้างรอยร้าวให้กับตัวศิลปินแล้วก็แฟนคลับด้วย
อย่างพี่น้องในวงเราล่ะ
ซึ่ง มีโอกาสได้คุยกันไหมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
เขาเออเขาพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างไหม
ทีมงานของเราเหรอ
แบงค์มีเรียกประชุมไหม
ทุกคน
พอหลังจากเกิดเรื่อง
หรือว่ามันต้องมีออกกฎ
ทุกคนใจหายไหมคะ
ทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยนะ
เออ
จากประเด็นตรงนี้ครับเพราะว่า
อืม
FC ไปโจมตี
ทั้ง
ทุกคนเลย
เออ
ปอยก็โดน
ทุกคนก็เสียกำลังใจกันหมดนะครับ
แบงค์พี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ผู้จัดการส่วนตัวอย่างตัว
ครับ
พี่จิมมี่
ครับ
ได้มีการไลฟ์
อ่า
เราไปพาดพิงถึงเขา
ครับ
มันสำหรับตัวแบงค์รู้สึกไงบ้างที่เขาบอกว่าเขาออกไปขออนุญาตถามออกไปหาเงินออกไปใช้เงินอันเนี้ย
อ่า จากที่คุยกับพี่จิมมี่
เพราะว่ามันสร้างความไม่พอใจกับตัวอีกฝ่าย
ครับ จากที่คุยกับพี่จิมมี่นะครับ
ครับ
ในประเด็นนี้นะ
ครับ
ก็เป็นมุมมองของพี่จิมมี่เพราะว่าพี่จิมมี่ได้รู้ว่าอ้าว นุ่นขอลาออก ขอลาออก อาจจะเป็นเพราะว่านุ่นน่ะทำงานหนักเพราะว่าช่วง
อืม
fever ครับนุ่นงานเยอะมากๆ งานเยอะทั้งงานนอกแล้วก็ต้องมาแสดงลิเกและแสดงเรื่องสาบซ่อนรักทุกคืนนะครับ
ค่ะ
พี่จิมมี่ก็เลยมองว่า หรือว่านุ่นน่ะอยากจะพักงานสักช่วงหนึ่งเพื่อที่จะได้ออกไปใช้ชีวิต
เออ
เออ
ไป relax อ่ะ
เป็นเจตนาคำพูดอืม
ใช่ใช่ครับ คือมุมมองนั้นครับผม
อีกแบบหนึ่ง เออ
แต่มันก็มีเรื่อง
แบงค์คิดว่าความดังที่มันเกิดขึ้นมันเลยทำให้เกิดเป็นประเด็นณวันนี้ไหม
สำหรับตัวเขา
ความดังโอกาสครับ คนเราเวลาโอกาสเข้ามาเงินทองทุกอย่างมันเข้ามาหมด
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยคำว่าโอกาสอะถ้าเราจะรับในทุกๆโอกาส มันต้องมีความรับผิดชอบควบคู่กันไปด้วย
ครับ
ครับ
มันทำให้หลังจากนี้ไปแบงค์จะต้องมีกฎมากขึ้นหรือต้องขอความร่วมมือกับน้องๆในคณะในอนาคตจะได้เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก
เออ เพราะว่า เพราะว่าวงเราเป็นสัญญาใจหมดเลยเออ
สัญญาใจครับ ตั้งแต่ตั้งคณะมาเราไม่ได้มีสัญญาผูกมัดอะไร
ใช
มีคุยกันไหมครับ
่
ทุกคนพอถึงในจุดที่แบบ
ว่า
อิ่มตัวเราอยากจะออกไปเติบโตที่อื่นนะครับเราก็ยินดีให้เขาได้ไปเดินแบบทางที่เขาเลือกเดิน
อืม
จากเคสนี้อยากเปลี่ยนเป็นแบบสัญญาหนังสือไหมคะเอกสาร
อันนี้
เออจากเคสนี้เลยเนี่ย
ไหมคะ
สเก็ตแรกเนาะ
ถามว่าอยากมีไหมก็ไม่อยากมีนะครับ
อืมมันเป็นการผูก
จริงๆมันเป็นการผูกมัดนะครับอย่างที่บอกอ่ะ
เรา
ถ้าเกิดว่า เราเหมือนเราสุดแล้วกับที่ตรงนี้เหมือนกับคนอยากเปลี่ยนงานนะครับ อยากไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ
คุย
อยากเติบโต เพราะบางครั้งการที่เขาออกไปจาก หลังเนี้ย บ้านหลังเนี้ยเขาอาจจะไปเติบโตในทางที่เขาอยากจะเลือกเดินอย่างแบบ
อืม
อืม
ประสบความสำเร็จก็ได้ไงครับ ใช่
แต่หลังจากนี้เหมือนไม่ได้ยินว่าแบบลิเกหลายๆคณะเขาแบบ
ทับทาม
ทาบทาม
อ้าวเหรอครับ
ตามที่ก่อนหน้านี้แบงค์แบบไม่รู้เรื่องที่แบงค์เคยตอบไปล่าสุดอะเนาะ
ครับครับ ครับครับ
เออแบงค์ยินดี
ยินดีกับเขาไหม
คือตรงเนี้ยครับ คือไม่ว่านุ่นจะตัดสินใจอะไรเรายินดีหมดเลยเพราะว่าเป็นทางของเขาที่เขาเลือกเดินครับ
อืม
เรายินดีแล้วก็ฝากให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยตาม support และให้กำลังใจนุ่นด้วยแล้วกันครับ
อ่า
อีกทางที่มัน
อย่างแฟนคลับบางส่วนก็แบบว่าลุ้นว่าถ้าสมมติมันจะมีโอกาสนุ่นจะได้กลับ
กลับมา
เอออยากให้เคลียร์ทั้งคู่เคลียร์ใจกัน
มาไหมอย่างเงี้ย แบงค์มองยังไงครับกับเรื่องนี้
แบงค์แบบเปิดไหมเปิดให้เขามาเคลียร์ไหม
อืม
หมายถึงว่ามาเคลียร์ใจเหรอครับ
เออเพื่อจะได้กลับมา
โอกาสในการกลับมา
การร่วมงาน
ร่วมงานในวง
ในการร่วมงานนะครับแบงค์บอกเลยว่าแบงค์ร่วมงานกับนุ่นได้
อืม
นะครับ ตรงนี้แล้วก็ยืนยันตรงนี้ครับว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว
อืม
และใน part ความ
อย่างโปรเจกต์หม่อมแม่แก้วปะทะดำดงนะครับ ซึ่งเราก็ plan มาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับ แต่ณตอนนี้เมื่อมาถึงจุดที่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังคงดำเนินงานนี้ ต่อไปนะครับ
อืม
ก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดงานที่เราจะต้องมา
เคลียร์
นึกว่าเฮ้ยเราจะ จะจัดการยังไงต่อ
จะยังไงต่อ
เออแต่แค่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรปะ
ไปนะครับ ใช่อาจจะมีการปรับเปลี่ยน เพราะว่าอย่างแฟนคลับนุ่นถ้า ไม่สบายใจ ก็เรายินดีรับผิดชอบ สามารถติดต่อกลับมาได้
อืม
ทั้งในเรื่องบัตรกลุ่มปิด หรือว่าที่จองเก้าอี้เอาไว้
อืม
เพราะนอกเหนือจากนี้แล้วอ่ะก็ยังมีแฟนคลับของแบงค์และแฟนคลับศิลปินท่านอื่น ที่เขารอชมงานนี้อยู่ ครับ ก็ยังคงจัดงานนี้ต่อไปครับ
แสดงว่าการที่ไม่มีตัวละครดำดงนุ่นไม่มีผลกระทบต่อคณะเรา
คือนัด
มัน ไม่มีผลกระทบครับ เพราะว่าอย่างที่แบงค์บอกแหละว่า เราเป็นทีมศรรามน้ำเพชรเนี่ย เราเป็นทีมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ทุกคนในทีมงานเนี่ย ใครที่โดดเด่น ใครที่มีแฟนคลับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นผลดีต่อคณะของเรา ใช่ไหมครับผม มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
อีกเรื่อง
การที่ทุกคนมี FC เยอะๆ พอเรามารวมกันเนี่ย มันเป็นครอบครัวศรรามน้ำเพชรอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นครอบครัวใหญ่อะครับ
แล้วที่เขาบอกว่าครอบครัวนี้มันไม่ใช่
อีก
safe zone นะคะทางศรรามน้ำเพชรหรือว่าน้องๆในวงรู้สึกหรือว่าคิดยังไงบ้าง
อย่างที่นุ่นบอกว่าอะไรนะที่ทำงานคือ safe zone ใช่ไหมครับ
safe zone ของเขาแต่หลังจากนี้ไม่ใช่แล้ว
ในการทำงานนะ ในมุมมองของแบงค์นะครับ หลังเวทีอ่ะทุกคนก็ต่างก็มาทำงานเนาะแล้วมันก็หลังเวทีมันมีปัญหามันมีอะไรจุกจิก แบบเยอะมากที่เราจะต้องแก้ปัญหา บางทีก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้านะมันก็บางทีก็ต้องตักเตือนหรือปรับกันไปนะตอนนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งที่ทำงานตรงเนี้ยมันวุ่นวายมาก และแต่ละคนน่ะเราไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยคุณเนี้ย มีอะไรเรื่องราวอะไรในใจบ้าง ใครกำลังทุกข์ใครกำลังเศร้า บางทีเขาก็บอกให้เรารู้ บางทีเขาก็เก็บเอาไว้ ใช่ครับแม่ก็เลยมองว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะเป็น safe zone
ตลอดการทำงาน
แบงค์กลัวหรือว่าทำใจไว้บ้างไหมว่าหลังจากที่เราพูดคนนี้ไปกลัวมันแฟนคลับจะเสียงแตกอีกเรื่องราวมันจะไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่วิจารณญาณละกันครับ เพราะว่าแบงค์บอกแล้วว่าวันนี้แบงค์ขอมาชี้แจง
อืม
ในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
อีกเรื่องก็คือ หลังจากนี้นุ่นจะใช้คำว่านุ่นดำดงได้อีกต่อไปหรือไม่
ดำดงไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับ
อืม
ใช่เราไม่มีลิขสิทธิ์ เรา
อืม
บอกแล้วว่า จนถึงตอนนี้เราก็ไม่เคยคิดที่จะปิดกั้นโอกาสใครเลย
อืมอืม
ครับผม
ก็แสดงว่า
อยากจะเคลียร์ยังไงบ้างกับหลายๆคนที่เขามองว่าคณะเราเอาแต่เครือญาติ
อะไรนะครับเอาแต่
คณะเราเอาแต่เครือญาติ
อ๋อ ถ้าใครติดตามคณะศรรามน้ำเพชรนะครับ จะรู้เลยว่าปัจจุบันนี้นะครับ คนที่มีชื่อเสียงมี FC เยอะๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ญาติก็มีนะครับ ก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ
เออ
ขออีกสักคำถามหนึ่งนะ
แล้วแบงค์มีอะไร
สุดท้ายแล้วกันค่ะ
ครับเดี๋ยวน้องต้องไปแล้ว
ตลอดการทำงาน8ปี
เออ
ครับ
มากับนุ่นเองนุ่นเป็นคนยังไงบ้าง
ตลอดการทำงาน 8 ปี ที่ร่วมงานกับ
นุ่น
นุ่นมานะครับ นุ่นก็เป็นคนที่พอได้รับหน้าที่อะไรเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีครับใช่แล้วก็ มีปัญหาอะไรก็พูดคุยตลอดเพื่อนคนหนึ่ง
แบงค์มีอะไรอยากจะ
แล้ววันนี้เพื่อนแบงค์มีอะไรจะ
เออถ้า
เออ
ฝากถึงเพื่อนนุ่นไหม
เขาดู
เพื่อนนุ่น
หรือว่า
หรือว่ายัง อยากให้เพื่อนนุ่นมาเคลียร์กับเพื่อนแบงค์ไหมหรือว่ายังไงในฐานะเพื่อน
คือณตอนนี้ครับนุ่นก็ได้ตัดสินใจไปแล้วเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับแล้วก็เคารพการตัดสินใจแล้วก็ทุกคนก็มีทางเดินเป็นของตัวเองนะครับหลังจากนี้ก็อยากให้ แฟนคลับทุกคนนะครับตามให้กำลังใจ support ศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบเราก็ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนด้วยแล้วกันนะครับขอฝาก fan meet หน่อยนะฮะ
เมื่อไหร่นะ
วันที่ 18 พฤษภาคมนี้ครับจัดที่
เออ
ที่ไหนครับ
สยามสแควร์วันนะครับโรงละคร เคแบงค์สยามพิฆเนศครับก็สามารถ
เคแบงค์สยามพิฆเนศ
<laughs> ติดต่อ
ว่าเขาโปรโมทให้กู
ซื้อบัตรได้ที่ Ticketmelon นะครับบัตรก็ยังมีอยู่นะครับอยากให้ทุกคนมามี moment ดีๆนะครับมารู้จักกันมากขึ้นแล้วก็เดือนนี้นะครับฝากติดตามซิงเกิลใหม่ของแบงค์ด้วยครับก็ใกล้จะได้ปล่อยแล้ว
เราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมครับ
ความพิเศษมันจะเป็นยังไงบ้าง spoil
สักนิดหนึ่ง
มีอะไรที่เราคิดไหมว่าต้องเซอร์ไพรส์
เห็น เห็นเหมือนว่าเรามีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะทาบทามคนแบบมาร่วม
เพลงใหม่เหรอฮะ
เออใช่
ใช่
ก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับบอกเลยว่าช่วงนี้แบบว่ามีเซอร์ไพรส์บ่อย
ไหม
เยอะมาก
มาก เซอร์ไพรส์เยอะมากนะครับ
เอ อ <laughs> ต่อไปตัวแบงค์เองด้วย
ยังไงก็ เราก็มาร่วมเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ
18นี้
18 นี้
18 นี้ครับ
กี่รอบครับแบงค์กี่รอบ
18นี้รอบเดียวครับรอบเดียว
รอบเดียวจ้า ก็มีคิวงานแน่
ใช่
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับ
จ้าเดี๋ยวแบงค์ insert หน่อย